สวัสดีค่ะ ดิฉันวรินทร์พรเกื้อกูลพัฒนพร เป็น Crown Star ประเทศไทย ยินดีต้อนรับท่านสมาชิกสู่ เค เค อินเตอร์คาว การไปอินโดนีเซียเมื่อฉลอง ห้า ปีดิฉันไปก็มีความประทับใจกลับมา แต่พอ สิบ ปีไปมันก็ยิ่งตื่นเต้นกลับมามากมาย อย่างข่าวสมหมาย ตอนนั้นไปก็รู้สึกไปรับตำแหน่ง Crown Star ที่นั่นกลับมาก็เป็นข่าวที่มั่นคงใจของเขา เวลาเขาเห็นดิฉันเนี่ยเหมือนเห็นผู้ประสบความสำเร็จมา Kangzen มาวิ่งมาต้อนรับ วิ่งมาจับมือวิ่งมากอดทั้งที่ความเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน Crown Star ด้วยกัน คือเป็น เป็น Kangzen ด้วยกันเลย มี มีบางคนลูกทีมนี้เอาเก้าอี้มาจับแม่ทีมนั่งเก้าอี้ยกพาทั้งเก้าอี้ทั้งคนขึ้นไปบนเวทีภาพนี้เห็นแล้วมันมีความซึ้งมากซึ้งกับลูกทีมมากว่าโอ้โหเขารักรักแม่ทีมเขามากๆเลย แล้วแม่ทีมก็ต้องรักลูกทีมนะคะ ไม่งั้นเราเราจะเป็นข่าวข่าวสตาร์ได้ยังไง แต่ของเขาตื่นเต้นแบบแบบทรงพลังมาก ที่ไม่ว่าจะไปประเทศไหน อินโดนี้ไม่เคยพลาด ประเทศอื่นนี้ยังพลาดได้ อินโดนี่พลาดไม่ได้ไปเพื่อไปเติมไฟ ฉะนั้นขอให้ทุกคนโชคดีเป็น Crown Star ทุกคนเลยนะคะ Go the best เอ่อ Be the best go Crown
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สมาชิกครอบครัว Kangzen ที่เคารพรักทุกท่าน ดิฉันกษินาถโพทอง ตำแหน่ง Crown Star Director ในระดับ Platinum Millionaire Class จากจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ความประทับใจที่ลืมไม่ลงเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของดิฉันเลย ก็คือการได้ไปรับเข็มเกียรติยศที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะ เป็นความตื่นเต้นประทับใจมากเลย เวลาผ่านมาเกือบสิบปีดิฉันก็ยังลืมไม่ลงนะคะ เป็นความภูมิใจสูงสุดในชีวิตของดิฉันเลย ในวันนั้นนะคะ บริษัท Kangzen ก็ไปที่อินโดนีเซีย แล้วก็พาไปดูการประชุม บี โอ พี ที่อินโดนีเซีย ชาวอินโดนีเซียนะ เป็นผู้หญิงโพกผ้าเนี่ยนะ โอ้โห แต่วันประชุม บี โอ พี เขาไม่ได้นั่งนิ่งๆนะคะ แบบทุกทุกส่วนสั่นหมดเลยค่ะ หัวมือขาเขาอย่างนี้เลย เขาอยู่ท่านี้ แล้วเขาไม่ได้ยืนอยู่ธรรมดา เขาไปยืนบนโต๊ะเลยค่ะ ไปยืนบนโต๊ะบนเก้าอี้แบบพลังเขาสุดยอดมาก ถ้าใครตะโกนคำว่า be the best นะคะ ใครที่กำลังนั่งทานข้าวหรือทำอะไรเขาจะวางทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเขาจะบอกว่า go crown be the best go crown อย่างนี้เลยนะคะ ในอินโดนีเซียนะเขาตื่นเต้นกับธุรกิจ Kangzen มากๆเลย ซึ่งดิฉันจะขอเล่าบรรยากาศในวันที่ไปรับเข็มที่อินโดนีเซียนะ พอไปพูดแล้วก็ขนลุกนะ คนทั้งห้องนะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแบบแบบปรบมือคุณชื่นชมคุณ เพราะคุณนะเป็นบุคคลสำคัญคุณคือคนเก่งคุณสุดยอด โอ้โห บรรยากาศในวันนั้นนะคะ แบบตื่นเต้นเหมือนมีกองอยู่อยู่ในใจเราตลอดเวลาตุบตับตุบตับโอ้โห เสียงเนี่ยก้องตลอดเวลาเลยนะคะ โอ้โห บรรยากาศตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เกือบสิบปีแล้วดิฉันก็ยังลืมไม่ลง มันเป็นความประทับใจที่สุดในชีวิตนะคะ แล้วเป็นโอกาสทอง ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีงานแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง ฉลองครบรอบ สิบแปด ปี อินโดนีเซีย Kangzen อินโดนีเซีย สิบแปด ปี ในวันนั้นต้องมีพวกเราอยู่ในห้องนั้น ดิฉันมั่นใจว่าคุณทำได้ค่ะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยตั้งใจนะคะ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยต้องตั้งใจเชื่อฟังโค้ชค่ะ คุณต้องเชื่อฟังโค้ชเพราะว่านักกีฬาที่ประสบความสำเร็จเป็นระยะเวลายาวๆนานๆเนี่ยเขาเชื่อฟังโค้ชนะคะ และเรามีโค้ชที่ดีนะคะ มีโค้ชที่ดีจากบริษัท Kangzen ผู้บริหารจากบริษัท Kangzen เป็นโค้ชให้ท่าน ทุกเดือนเขาจะสรุปงานให้กับท่านว่าผลงานของท่านผ่านหรือไม่ผ่านผ่านหรือผ่าน ท่านมีหน้าที่แค่ตั้งใจทำตามที่โค้ชสั่งเท่านั้น ท่านก็ประสบความสำเร็จแล้วก็จะได้ขึ้นสู่เวทีอันทรงเกียรติที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ถ้าวันนี้ท่านเป็น Pearl Star อีกสิบแปดเดือนท่านได้เป็น Crown Star แน่นอน แต่ถ้าวันนี้ท่านเป็น Emerald Star Director อีกสิบสองเดือนท่านได้เป็น Crown Star แน่นอน และถ้าวันนี้ท่านเป็น Diamond Star Director อีกหกเดือนท่านได้เป็น Crown Star แน่นอน นึกถึงภาพตัวเองขึ้นไปยืนเด่นเป็นสง่าบนเวที โอ้โห อันทรงเกียรตินะ เกิดมาชาติหนึ่งให้ได้ไปยืนบนเวทีนั้นสักครั้งหนึ่ง สุดยอด สุดยอดจริงๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราทุกๆคนนะคะ สามารถทำได้และไปได้ขึ้นเวทีอันทรงเกียรติที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ดิฉันทำได้ทุกท่านก็ทำได้ แล้วพบกันที่เวทีอันทรงเกียรติที่อินโดนีเซีย สวัสดีค่ะ